สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่กับสาวดั้มซิ่งครับวันนี้ เอ่อ กลับมาบุรีรัมย์นะครับ มารับ เอ่อ วัคซีนอีกโดสสุดท้ายครับ กันคนนินทานะครับ อือ รถสีคลิป อือ มืด อันนี้ยังไม่ได้คุยรายละเอียดเลยครับ ไม่รู้ว่างานเป็นยังไงครับตัวนี้ เอ่อ น่าจะเป็นโรงงานหลวงนะครับ โรงงานหลวงแต่ไม่รู้ว่า เอ่อ ค่าใช้จ่ายจะยังไง จะจ่าย รับงานเป็นคิว แล้วก็ เอ่อ ชาวบ้านซื้อดินราคาถูกหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องรอถามอาฮิงครับ เอ่อ แล้วคอยดูครับหมู่บ้านนี้มันก็จะแล้งนะครับ ตามสูตรตามสเต็ปครับ หมู่บ้านนี้มันจะแล้งครับ เนื่องจากคนขุดดินก็บนบานให้ฝนตก ชาวนาก็ เอ่อ บนบานให้ฝนตกครับ คำขอมันเลยตัดกันครับ ไม่รู้จะเอายังไงครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่ารถใหม่นี่ถอดกันชนหรือยัง จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากถ่ายครับรถดำ เพราะว่ามันมีแต่ช่องรถดำครับ มันเลยน่าเบื่อครับ ผมถ่ายผมยังเบื่อเลยครับ เออ นี่กันชนหายแล้วครับ อันนี้ก็เป็นกันชนสลัก ก็เละๆอยู่ครับ เละเอาเรื่องครับ น่าจะหลายสังกัดหลายทีมงานอยู่ อันนี้เล่าให้ฟังครับว่า โอ้ คลิปที่ผมไปถ่ายฮอนะครับ มีทุกคน โอ้โห ทั้งด่าทั้งอะไรเละตุ้มเปะเลยครับ บอกว่าราคามันเกินจริง ราคามันไม่ถึงหกล้านหรอกจริงๆ หกหมื่นกูยังไม่ซื้อเลย อ่า มีการทักมาด่าอีก <laughs> ว่าเราลงราคาหลอกครับ ผมไม่รู้จะยังไงครับ ก็ เอ่อ ทางบริษัทเขามาเท่านั้นเนาะ ไม่เชื่อก็ลองไปดูช่องพี่ปีชาเนาะ ชาลักขิตสมบัติอ่ะ ก็ตัวนั้นอ่ะ ลองไปดูเอาครับ ผมไม่รู้จะยังไงครับ มีการทักมาด่าผมอีก บอกว่าหลอกเอายอดวิวอะไรนี่ โอ้ย มีเงินอย่างเดียวไม่พอต้องโง่ด้วยบอกซื้ออะไรขนาดนั้นครับ ในความรู้สึกผมก็ว่าผมเฉยๆนะครับมันคือนวัตกรรมนะครับ มันคือฝีมือมันคือสมองครับ แล้วอีกอย่างของวันนั้นมันก็ มันมีผลต่อความมั่นคงนะครับ ก็เหมือนว่าเจ้าเดียวนำเข้าได้แค่นั้นนะครับแล้วเขาก็ ก็เหมือนว่าจะพูดในคลิปอยู่นะครับว่า ซื้อมาน่ะ เขาไม่ขายต่อให้คุณมีเงินสิบล้านเขาก็ไม่ได้ขายให้คุณเขาเป็นบริษัทนำเข้ามา ก็จะประมาณนะครับอู้รุ่นใหม่มาแล้วครับ รุ่นใหม่ก็อู้ถลอกแล้วครับ ก็อย่างว่าครับฟังไม่รู้เรื่องอะไรครับคนครับนึกจะด่าด่าอย่างเดียว กี่ปีกว่าจะคืนทุนครับ ราคาหกล้านเอาราคารับจ้างไปบวกลบคูณหารครับมันมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ เขามีสมองมากกว่าเราครับไม่งั้นเขาจะไม่ใช่บริษัทระดับต้นๆของโลกหรอกครับ ในความคิด เราตาสีตาสาความคิดเรายังไม่ทันเขาหรอกครับมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นครับไม่งั้นเขา ก็เขาเป็นเจ้าเดียวในไทยครับที่นำเข้าได้ก็ประมาณนั้นนะครับ ไปดูคอมเมนต์นะครับผมว่ามันนะครับบางทีผมก็อยากตอบกลับเหมือนกันแต่ผมขี้เกียจครับ ขี้เกียจตอบมันทุกคนแสดงความคิดเห็นได้แต่ มันก็ไม่ใช่ว่าจะไปเอ่อดูถูกความคิดของคนนะครับ อยู่นู่นเขาสี่ล้านกว่ากว่าจะนำเข้ามามันก็เกือบเกือบหกล้านมันก็ ไม่รู้ยังไงครับไม่ต้องคิดไกลครับ <laughs> เสาไฟเมืองไทยเรายังต้นละแสนกว่าบาทเลยครับต้นทุนไม่รู้ว่าถึงหมื่นหรือเปล่าครับ แต่ในงบน่ะแสนกว่าบาทครับต้นแสนสี่แสนห้าคุณคิดอะไรมากมายครับ ขนาดวัคซีนตัวถูกตัวแพงเขาก็ยังซื้อครับคุณภาพไม่ดีแต่แพงเขาก็ยังซื้อครับ คุณไม่ต้องคิดไกลครับบ้านเราครับมีทุกอย่างครับมีอะไรให้ตื่นเต้นมีอะไรให้ลุ้นตลอด นู่นอาหิงผมมาแล้วครับ อันนี้ เดือนนี้ยังไม่ได้จ่ายเงินเดือนอาหิงเลยนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปวิ่งงานที่ไหนบ้างไม่รู้เหมือนกันครับผมปล่อยเลยครับแล้วแต่จะทำ แล้วแต่จะไปวิ่งที่ไหน บางที เอ่อ หน้าฝนอย่างงี้ครับ วิ่งวิ่งครึ่งวันฝนก็ตก อาจจะไม่ได้อะไรก็มีครับ แต่ก็ อย่างว่าครับ ถือว่าเลี้ยงน้องไปครับ ให้น้องมีงานทำ บางทีเนี่ย งานบางตัวอย่างไอ้ฮิงไม่วิ่งสองวันได้พันกว่าบาท ได้พันสี่พันห้าครับ หากค่าแรงอาฮิงเหลือเยอะกว่าผมอีกครับ เจ้าของรถ แต่ผมก็ให้น้องครับ มันยังไงล่ะ เวลาได้มันก็ได้ เวลามันไม่ได้มันก็ต้องช่วยกันครับ ให้น้องมันมีรายได้บ้าง บางทีน้องมันทำถึงดึกถึงอะไรก็ไม่ได้มีโอทีไม่ได้บวกเพิ่มให้นะครับ เพราะว่าผมไม่เคยถามนะครับ ว่าจะเอาไปวิ่งที่ไหนบ้าง ต้องไปวิ่งที่นั่นที่นี่เหลือไม่เหลือ ผมไม่เคยถามนะครับ แล้วแต่ครับ เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวมันแบ่งให้เองครับ บางทีก็ ให้มันได้ค่าแรงขั้นต่ำมัน แล้วแต่ครับ ดูมันแทรกกระบายครับ ทีก็หายากนะครับ ลูกพี่ดีๆหายาก คนขับ คนเก่งมีเยอะครับ แต่คนเก่งที่จะดูแลรถให้เราเนี่ย มัน มันหายากเหมือนกันนะ มันไม่ค่อยมีครับ ไม่รู้จะไปหาที่ไหน อาฮิงอ่ะ ดูแลรถดีกว่าผมอีกครับ ดูหน้ารถสะอาดขาว เดี๋ยวต้องถามมันครับ ว่าเขาจ้างยังไง ยี่เขาแอบซื้อไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวมันไม่มีครับ มันมากับกันชนครับ เขาจ้างยังไงนี่ ฮะ
เที่ยว วิ่งเที่ยว
เที่ยวเท่าไหร่
ไม่ใช่ในบ้าน
อืม
รู้แปดสิบร้อยนี่เลย
ฮะ แล้วถ้าแกได้อะไร
ก็แกได้คิว คิวค่าต่างสามสิบบาท
คิวหนึ่ง ค่าตักอีก
คิวหลวม
ค่าตักสามสิบ
ใช่
แล้วเขาก็ได้คิว เขาได้คิวแน่นดิ
คิวหลวม
ไหน
เนี่ย
คิวรวมสามสิบ แล้วค่าตักอีกต่างหาก ถูกไหม
ไม่คิวหลวมจ้ะคิวหลวมอ่ะ คิวหลวมอย่างเดียวคิวหลวมคิวละสิบบาทอ่ะ แล้วก็ค่าตักวิ่งออกสามสิบบาท
นะ
ค่าตักวิ่งออกเนี่ย
ก็เหมือนเขาได้สามสิบ
แล้วได้คิวหลวมด้วย ได้คิวด้วยอ่ะ ตกไปไม่โคก็ได้เจ็ดสิบบาท
ประมาณเจ็ดสิบ สองร้อยเที่ยวได้ไหม
อันนี้นะ
ไม่ถึงหรอกมั้ง
เหรอก็สายขึ้นมาตอน เจ็ดโมงเอง
ใครขับเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
ใช่
คริสเหรอ
นี่ทางรถไหน
ในรถใหม่
ตั้นอยู่นั่นเหรอ
โอ้ เดี๋ยวไปเจอรถใหม่ครับได้ข่าวว่าคริสออก เจอกันนะครับ